สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ พบกับบ่าวเดนะครับ อีสานคนไกลบ้านครับ มื้อนี้นะครับ เป็นวันเสาร์นะครับ ผมพี่น้องวันเสาร์ที่เก้านะครับ ผม มื้ออื่นก็หยุดพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับเฒ่าแก่ให้มาผสมปูนพี่น้อง เทพื้นนะครับ ผมหน้าห้องบ่าวเดนะครับ ผม ตอนนี้ก็เฮ็ดไปได้หลายเติบพี่น้องนะครับแดดครับพี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดกับน้องนะครับน้องโดนะครับ ผม น้องโดเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ บ่โฟกัส เฮ็ดไปได้หลายเติบนี่ครับ เดี๋ยวมองนี่พี่น้องนะครับยังบ่ได้เฮ็ด สีลาดมาฮอดเนี่ย ปุ่นปูนเฮานะครับ ผม เฮ็ดแต่เช้าเลยพี่น้องนะครับตั้งแต่ แปดโมงเช้า เฮ็ดแล้วนี่นะครับ ผมเดี๋ยวก็สิได้ไปเฮ็ดฟังพุ่นนะครับ หม่องลานจอดรถ มันมีหม่องแบบ บ่เสมอกันนะครับเฒ่าแก่ก็ให้เทปูนให้มันเรียบซ้ำกันนะครับเพราะว่าฝั่งนั้นมีปูนอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวมาเฮ็ดหม่องนี้กันต่อพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวถ่ายน้องโดกัน ฮ้อนพี่น้องครับเอาน้ำมากินน้ำ เดี๋ยวมาชมกันพี่น้องนะครับผม ได้หลายเติบแล้วนะครับผม บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนะครับก็ต้องเฮ็ดพี่น้องครับนี่คืองานเกาหลีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่เพิ่นสิใช้งานโรงงานนะครับนี่ครับ งานโรงงานแต่ว่า วันเสาร์นี่ก็เป็นฟรีสไตล์แล้วแต่เพิ่นสิใส่นะครับผมเพราะว่าโรงงานปิดนะครับ เดี๋ยวมาชมกันพี่น้องครับผม น้องลุยกันต่อเฒ่าแก่พาไป ปูนอยู่พุ่นมีอีกกระสอบหนึงว่าซั่นครับให้ไปเฮ็ดทางพุ่นอีก จอดรถเออมองลงรถทางพุ่น มา น้องโดก็มาแล้วครับผม แข็ง แข็งขนาดนี้ แข็งแต่ว่า แทบเลย ขาเกาะ ข้าง สามสอง งานเกาหลีพี่น้องงานงานโรงงาน งานโรงงาน อ่ะบาวโดจัดการมือ อ้วนมาแล้ว ปวดหลัง มีแขน บ่าวโดบ่าวโดพี่น้องหนุ่มเมืองลำปาง เมืองรถม้า น้องโดนะครับผมหนุ่มเมืองลำปางนะครับผมผสมปูนพี่น้อง อยู่เฮือนบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อว่าซั่น มาเกาหลีเฮ็ดซุอย่างว่าซั่นนะครับผม อ่ะก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ อยากได้เงินเพิ่น
เดี๋ยวเขาทุกอย่าง
งานโรงงานไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งโครงสร้างนะครับบ่าวเดครับบ่าวโดเป็นคนเฮ็ดนะครับผมกับเฒ่าแก่นะครับผม เฮ็ดหม้องเก็บของเนาะพี่น้องเฮ็ดฮอดงานเหล็กเลยเด้อ ซุอย่างพี่น้องงานสวนก็เฮ็ด เอา นะครับบ่าวโดนะครับผม
สมปูนแต่บ่มีหินบ่มีทรายได้
ไม่เห็น พี่น้อง เฮ็ดฟังลงจอดรถ บ่าวโดเพิ่นก็ สมปูนนะครับผม บ่าวโดสมปูนนะ ฮ้อน ฮ้อนแห้งมื้อนี้ ฮ้อนกว่าเมื่อวาน เมื่อวานนี่เทปูนลานหม้องนี้ครับผมพี่น้อง บ่ได้ถ่ายพี่น้องบ่บ่มีเวลา บ่มีโอกาสเฒ่าแก่อยู่นำ บ่าวเดก็เนี่ยครับมาเก็บหม้อง ที่เป็น เป็นร่องนะครับผม ตากแดดพี่น้องครับเมิดมือแล้วมื้อนี้ นั่นละบ่ายสองบ่ายสามพุ่นละ สิได้เลิกสำบ่ <laughs> มันสิไปเฮ็ดแนวใหม่เลยครับ พี่น้องมาลุยนำกันครับเฮ็ดมาได้หลายเติบละ อ่ะสู่ต่อครับ นี่คือน้องโดนะครับผม เรียบร้อยนะครับแล้วก็แห้งเรียบร้อยนะพี่น้อง อู้นะครับผม หลังจากที่เฮ็ดตอนเช้านะครับผม เฒ่าแก่ก็ให้พัก เที่ยงฮอดสี่โมงครับผมแล้วก็ไปเฮ็ดอยู่ฝั่งทางโรงงานนะครับผมบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับผม มองหันก็เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิไปกินข้าวกับน้องโดนะครับผมไปชมกันเลยครับ ครับพี่น้องนี่ครับผลงานของบ่าวเดกับน้องโดนะครับผม ฝั่งโรงจอดรถ น้องโดก็นั่งย่างยังอยู่พุ่นนะครับผม ไปกินข้าวนำกันครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ นี่ครับเฮ็ดมื้อเช้านะครับผมแห้งเรียบร้อยนะครับ บ่าวเดก็เตรียมของ ตำบักหุ่งพี่น้องครับ เนื้อย่างย่างเนื้อ ไปครับไปชมกันนะครับหลังจากที่เราเฮ็ดงานเบิดมื้อนะเฮ็ดปูนมื้อนี้กับน้องโดนะครับมื้อนี้ก็ มากินข้าวร่วมกันนะครับผม ย่างอิหยังย่างไก่เด้
ย่างปีกไก่ก่อน
ครับ
แล้วก็มีแนวอื่นอีก
ครับก็มีหลายอย่างบ่าวเดก็เอาแนวแกะแล้วก็เนื้อมาย่างนะครับส้มตำ กุ้งนะครับผม มื้อนี้ก็มากินข้าวนำกัน เว้นหยุด พี่น้องมื้อนี้ก็มาถ่ายการเฮ็ดงานนะครับ แรงงานไทยในเกาหลีนะครับผม บ่าวเดกับน้องโดก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมขออนุญาตพักผ่อนนะครับ
ครับผมคลิปหน้าว่ากันไหม
แล้วก็กินข้าวกินข้าวนำกันเนาะมื้ออื่นก็พักผ่อนหยุดพี่น้องคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่พี่น้องนะครับสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับรอติดตามนะ รับชมนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม